เราล้างก่อน เราต้องรับมีดแล้วครับ ยาวโคตรสวย ดูดิ ดูถั่ววันนี้ดิถั่วแบบสวยปะ ดูแครอทก็สวยฟักทองก็สวยครับ ข้าวโพดก็สวยโอ้ยดูข้าวโพดดิ ดูข้าวโพดสวยปะ ดูดิ เราใช้ของดีนะครับเนี่ยสวนสัตว์เราใช้ของดีนะครับบอกกันเลยโอ้ดูดิ ข้าวโพดไปเลยนะ เป็นข้าวโพดคลุกวันนี้เป็นข้าวโพดคลุกสลับกับ เฮ้ยตื่นเร็วกว่านี้ก็ก็ตื่นก็เร็วหน่อยนะครับเพราะวันนี้เป็นเช้านะครับมาเล่นครับ เอายังเด็ก น้องกินคำเล็กๆบอกว่าเราหั่นให้ด้วยนะครับ ไม่ได้ spoil ครับแต่ว่า น้องยังไม่กินเปลือกนะ น้องยังเข้าไม่ถึง signature custom layer ถ้าโดนแบนมันไม่โดนนะครับที่เขาไลฟ์สดทำมาอยู่ ทางเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องปอกได้ครับ เราก็จะหั่นเป็นแท่งๆนี้ อ่ะมันไม่เท่ากัน หั่นเป็นลูกเต๋าให้น้อง ดูดิ ก็เอาเม็ดออก อยากให้ลูกสาวกินเงาะ เม็ดเงาะเดี๋ยวจะเชื่อ เราทำได้เชื่อสิ เราทำได้ อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่า ในนี้คำคมวันละนิด โอ้ย ไม่มีเม็ดละเงาะ เอานะ ปิดแล้วปิดแล้ว แคปไปให้หน่อย อืมดูดิ